หลังจากที่ลูมิน่ากลับไปสวรรค์ เจ้าหญิงอลิสเริ่มมีฝันร้าย ฝันเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กถูกทอดทิ้ง ให้อยู่คนเดียวในห้องมืดมืด ไม่มีใครมาเหลียวแลเธอ แม้พระราชาผู้เป็นพ่อแท้ๆของเธอเองก็เหมือนไม่เคยสนใจ ทำไมพ่อถึงไม่เคยรักข้าเลย อลิสคิดในใจทุกครั้งที่ตื่นจากฝัน เธอพยายามกลบเกลื่อนความเศร้าในใจโดยการทำงานหนักเพื่อประชาชน แต่ในใจลึกๆ เธอก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า หลังจากที่พ่อเลี้ยงถูกขับไล่ออกไป พวกเขาไม่หยุดแค่การหนี แต่กลับรวบรวมกองกำลังจากอาณาจักรเพื่อนบ้าน และวางแผนจะโค่นล้มอลิสให้ได้ วันหนึ่ง ขณะที่อลิสกำลังออกไปเยี่ยมชาวบ้านในเขตชายแดน เธอถูกกองทัพลอบโจมตี เธอพยายามหนี แต่ก็ถูกจับตัวไป พ่อเลี้ยงปรากฏตัวต่อหน้าเธอ พร้อมกับรอยยิ้มเยาะเย้ย เจ้าคิดว่าการเป็นคนดีจะทำให้เจ้าชนะทุกสิ่งหรือ ข้าจะทำให้เจ้าเห็นว่าความดีของเจ้าน่ะอ่อนแอแค่ไหน เขาพูดพร้อมสั่งให้ทหารคุมตัวอลิสไปขังไว้ในห้องขังใต้ดิน ในห้องขังนั้น อลิสถูกล่ามโซ่และปล่อยให้อยู่ในความมืด เธอไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ และไม่มีใครมาช่วย เธอนั่งร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว ความสิ้นหวังเริ่มเกาะกุมหัวใจของเธอ ลูมิน่า เจ้าอยู่ไหน ทำไมถึงไม่มาช่วยข้า เธอพึมพำเสียงแผ่ว แต่เธอไม่ได้รับคำตอบ นางฟ้าน้อยของเธอเหมือนไม่อยู่เคียงข้างอีกต่อไป หลังจากผ่านไปหลายวัน ลูมิน่าก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในร่างที่อ่อนแอลง เธอพยายามใช้พลังที่เหลืออยู่น้อยนิด เพื่อปลอบโยนอลิส ข้าขอโทษที่มาช้า พลังของข้าถูกมาลิซ่าทำให้อ่อนแอลง ลูมิน่ากล่าวพร้อมน้ำตา อลิสส่ายหัว ไม่ต้องขอโทษ ข้าดีใจที่เจ้ายังอยู่ ลูมิน่าช่วยปลดโซ่ตรวนและนำอลิสหนีออกจากห้องขัง ทั้งสองเดินทางฝ่าความมืดออกไป แต่ก็ต้องเผชิญกับกองทัพของพ่อเลี้ยงที่ตามมา เมื่อถูกต้อนจนมุม ลูมิน่าตัดสินใจใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเธอ เพื่อสร้างโล่ปกป้องอลิส และทำให้เธอหนีไปได้ เจ้าอย่าหันหลังกลับ จงวิ่งต่อไป ข้าจะปกป้องเจ้าเสมอ แม้ข้าจะต้องหายไปจากโลกนี้ ลูมิน่าพูดทั้งน้ำตา อลิสวิ่งไปพร้อมกับหัวใจที่แทบแตกสลาย เธอได้ยินเสียงต่อสู้จากด้านหลัง แต่เธอไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากวิ่ง เมื่ออลิสกลับมาถึงอาณาจักร เธอรวบรวมกำลังใจที่เหลืออยู่ เพื่อเรียกประชาชน และทหารมาช่วยกันปกป้องบ้านเมือง แม้เธอจะอ่อนแอและเศร้าใจ แต่เธอก็ยังยืนหยัดต่อสู้ ด้วยความสามัคคีและความรักที่ประชาชนมีต่อเธอ อาณาจักรก็สามารถเอาชนะพ่อเลี้ยงและกองทัพของเขาได้ในที่สุด แม้ศัตรูจะพ่ายแพ้ แต่อลิสก็ยังคงคิดถึงลูมิน่าเสมอ เธอเชื่อว่าลูมิน่ายังเฝ้ามองเธอจากที่ไหนสักแห่ง และพยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุด เพื่อเป็นเกียรติแก่การเสียสละของนางฟ้าน้อย เธอกลายเป็นราชินีที่ทั้งเข้มแข็งและอ่อนโยน เป็นที่รักของประชาชน และเป็นตำนานที่เล่าขานถึงความกล้าหาญและความเมตตาของเธอตลอดกาล